วันนี้พบลูกค้ามาค่ะลูกค้าตอบว่ายังไม่ทำกลัวว่าวันนี้ส่งไหววันหน้ากลัวส่งไม่ไหวลูกค้าคนนี้กังวลวันข้างหน้าว่าไม่ได้ทำงานต่อเนื่องค่ะกลัวส่งไม่ไหวในอนาคตโอเค
อ๋อ จริงๆ จริงๆแล้วปัญหาเนี่ยนะครับมันไม่ยากครับแล้วเขาตัดสินใจจะทำวันนี้เพราะเหตุผลอะไร
เออ
ผมจะถามลูกค้าย้อนกลับไปว่าแล้วที่พี่ตัดสินใจทำวันนี้ด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยครับเป็นจุดขยี้ครับจุดขยี้ปม
อ่า อืม โอเค
ถามว่าถ้าวันนี้เราตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์และจำเป็นจะต้องทำเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำแล้วมันจะใช้ประโยชน์ได้ในวันที่เราจำเป็น
อืม อืม
นะครับผมเชื่อว่าผมจะ plan การเก็บเงินได้ดีนะครับสิ่งที่ผมนำเสนอไม่ได้เกินความสามารถในการชำระเบี้ยของพี่ใช่ไหมพี่ประเมินค่าใช้จ่ายอย่างดีแล้วใช่ไหมถึงจะตรงนี้ผมเข้าใจครับว่าวันข้างหน้าพี่กลัวส่งไม่ไหวเป็นความคิดคิดหนึ่งนะครับของคนไทยเกินกว่า 90% ในการทำประกันชีวิตเพียงแต่ว่า
อืม อืม
ก็ยังมีคนที่ทำประกันชีวิตแล้วส่งครบ20ปี30ปีมีเยอะด้วย นะครับผมเชื่อว่าพี่มีระเบียบในการใช้เงินจัดเงินเพราะพี่ มีความตัดสินใจทำตั้งแต่วันนี้แล้วไงแสดงว่าพี่มี mindset ที่ดีแล้ว
อืม
ผมอยากสนับสนุนตรงนี้มากกว่านี่คือเอาประเด็นประปมขึ้นมาใช้ก่อนนะครับว่าเขามี
โอเค
hot button ตรงไหนนะครับ
อืม
ประมาณนั้นครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ช่วยเสริม ถ้าเกิดสมมุติว่าคนนี้เขามีลูกถ้าเกิดว่าลูกค้าของคุณธิดารัตน์เมื่อกี้มีลูกนะพี่บอกว่าพี่ ถามจริงเด็กคนหนึ่งเนี่ยกว่าจะโตเนี่ยต้องใช้เวลากี่ปีส่งเสียกว่าจะเรียนจบ22 23ปีนะกว่าเรียนจบมหาวิทยาลัยถามจริงตอนมีลูกคนแรกเนี่ยคิดไหมว่าจะเลี้ยงเขาไม่ไหวเคยแวบๆไหมเคยแล้วเลี้ยงไหวไหมถึงเวลาไหวไหม ก็ต้องไหวแล้วลูกคนที่สองมาอีกล่ะเคยคิดไหมว่าจะเลี้ยงไม่ไหวลูกสองคนแล้วนะก็เคยแล้วไหวไหมไหวนั่นน่ะสิถามว่าเด็ก2คนกับกรมธรรม์ฉบับนี้ภาระอันไหนหนักกว่ากันถ้าผ่านลูก2คนมาได้เนี่ยกรมธรรม์ฉบับนี้เนี่ยเบามากเลย
ชิวๆเลย
กรมธรรม์ฉบับนี้เปรียบเสมือนลูกคนที่3แต่เป็นลูกที่กตัญญูทันทีพี่เข้าใจไหมเขางงเลยอะไรว่ากตัญญูทันทีเอ้าถึงแม้จะเป็นน้องเล็กวันนี้เนี่ยแม่เลี้ยงเขาง่ายมากปีหนึ่งประมาณเท่าไหร่ 72,000 72,000 สมมติเราเก็บเบี้ยมานะเด็กคนนี้หารเฉลี่ยแล้วเนี่ยตกเดือนหนึ่งประมาณ 3,000 กว่าบาทตกเดือนประมาณ 3,000 แต่เด็กคนนี้กตัญญูทันทีเลยเวลาแม่เจ็บป่วยนี่จ่ายค่ารักษาให้แม่แล้วนะเวลาแม่พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลลูกคนนี้กตัญญูอีกจ่ายค่าชดเชยให้แม่วันละ 3,000 3,000 3,000 แม่ทำงานไม่ได้แต่แม่ก็มีรายได้ไปเลี้ยงพี่2คนแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแม่ต้องไปสวรรค์ก่อนไอ้ลูกคนนี้แหละจะตอบแทนแบบสุดๆเลยแม่ไม่ต้องส่งเสียแล้วตัวเขานี่แหละจะเป็นคนส่งเสีย พี่ชายทั้งสองคนหรือว่า พี่ทั้งสองคนให้เรียนต่อจนจบด้วยเงินสดๆ2ล้านนี้ดีไหมลูกคนนี้น่าเลี้ยงไหมตกลงไหวไหม ไหวนะเอาไหวเอาเซ็น ประมาณนี้เอาเรื่องราวผูกเข้าไปด้วยนะครับการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในตัวคุณเองครับเป็นคำพูดจากสุดยอดปรมาจารย์ด้านการลงทุนที่เก่งที่สุดในโลกครับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองไม่ว่าคุณจะอยู่ใน อาชีพใดในธุรกิจใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณเป็น top 5% ของวงการนั้นแน่นอนครับ เงินทองและความสำเร็จต่างๆ จะหลั่งไหลมาหาคุณครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าพี่น้องในธุรกิจประกันชีวิตหลายๆคนเนี่ยก็กำลัง struggle นะครับกำลังเผชิญปัญหาในธุรกิจของคุณครับ ไม่ว่าจะเป็นไม่รู้ว่าจะพูดเสนอขายอย่างไร ไม่รู้ว่าจะตอบข้อโต้แย้งอย่างไร ไม่รู้ว่าจะปิดการขายแบบไหน และอีกนานาปัญหาที่คุณจะต้องพบเจอในภาคสนาม ดังนั้นวันนี้ผมมีเครื่องมือมาให้คุณครับ เป็นเครื่องมือที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าผู้ที่ได้นำเครื่องมือนี้ไปใช้เนี่ยประสบผลสำเร็จ เกิดผลลัพธ์แบบเป็นรูปธรรม สามารถสร้างรายได้ สร้างเงินล้าน สร้างเบี้ยประกันนับล้านล้านได้จริงนะครับ หนังสือที่ผมพูดนะครับมีด้วยกันทั้งหมด 4 เล่ม โดยเรียบเรียงดังนี้ครับ เล่มที่ 1 ชื่อว่าบทขายเงินล้านนะครับ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะรวบรวมไอเดียการขายกว่า 32 ไอเดีย โดยจำแนกเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทต่างๆนะครับ ตั้งแต่ขายคนรวย ขายนักธุรกิจ ขายคนโสด ขายคนแต่งงานแล้ว ขายคนทำงานฟรีแลนซ์ และอีกหลายๆประเภท โดยที่จะเน้นในเรื่องของไอเดียการขาย เป็นไอเดียการขายที่สามารถทำให้คุณเข้าถึงปัญหาลูกค้า และทำให้ลูกค้าเนี่ยตระหนักถึง pain point ที่ตัวเองเผชิญอยู่ และอยากที่จะจัดการกับ pain point หรือปัญหาของตัวเองครับ และเครื่องมือชิ้นต่อมาครับเป็นบทตอบข้อโต้แย้งเงินล้านเล่มที่ 1 และเล่มที่2นะครับเล่มที่1นะครับเล่มสีดำเล่มสีแดงนี้เป็นเล่มที่2นะครับบทตอบข้อโต้แย้งเล่มแรกนะครับก็สามารถช่วยพี่น้องตัวแทนเนี่ยสามารถแก้ปัญหางานขายนะครับแก้ปัญหาข้อโต้แย้งที่พบได้บ่อยนะครับข้อโต้แย้งโหลๆอย่างเช่นไม่มีเงิน มีกรมธรรม์เยอะอยู่แล้ว มีตัวแทนดูแลอยู่แล้ว ภาระเยอะไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาจ่ายเบี้ยประกัน ทั้ง2เล่มนี้นะครับรวบรวมข้อโต้แย้งนะครับกว่า 100 ข้อโต้แย้ง ดังนั้นพี่น้องสบายใจได้ครับว่าถ้าคุณอ่าน 2 เล่มนี้จบและฝึกฝนบ่อยๆนะครับ คุณจะเป็นคนที่สามารถจัดการกับข้อโต้แย้งทุกข้อโต้แย้งในตลาดได้อย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้นะครับในเล่ม 2 ผมยังเพิ่มในส่วนของบทตอบข้อโต้แย้งทางโทรศัพท์ด้วย บางครั้งนะครับตัวแทนประกันชีวิตโดยเฉพาะในยุคโควิดเนี่ยการพบกันก็เป็นเรื่องยากดังนั้น การนำเสนอขายทางโทรศัพท์ หรือว่าการขายผ่านออนไลน์ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นครับ ในเล่มนี้เนี่ยนะครับมีบทตอบข้อโต้แย้งทางโทรศัพท์ให้กับพวกเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นยังยุ่งอยู่ไม่สะดวกให้เข้าพบ ผมไม่สนใจประกันชีวิต ผมมีกรมธรรม์ประกันชีวิตเยอะอยู่แล้ว ในช่วงเวลาสั้นๆนี้คุณจะตอบลูกค้าอย่างไร ในเล่มนี้มีคำตอบครับ เล่มต่อมาครับ พี่เจฟไขปัญหางานขาย เล่มนี้นะครับจะรวบรวมปัญหาที่พี่น้องตัวแทนถามผมมานะฮะในปีเศษๆนะครับ มีประมาณ 60 กว่าปัญหาด้วยกัน อย่างเช่น ลูกค้าถูกเพิ่มเบี้ยแก้อย่างไร ไปพบลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้าบอกยุ่งยุ่งยุ่งนะครับดังนั้นในเล่มนี้เนี่ยก็จะรวบรวมปัญหาที่พี่น้องตัวแทนถามเข้ามาและนอกจากนี้นะครับผมมีโบนัสในเล่มนี้ให้ก็คือบทการโทรทำนัดนะครับถึง10บทด้วยกันใครที่มีปัญหาเรื่องการโทรทำนัดไม่รู้จะพูดแบบไหนนะครับในเล่มนี้เรามีบทโทรทำนัดให้คุณถึง10บทด้วยกันและนั่นก็คือเครื่องมือนะครับที่จะช่วยให้คุณสามารถทำงานนี้ได้อย่างมืออาชีพและผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่ามีหลายท่านโอ้พี่เจฟหนูไม่ชอบอ่านผมไม่ชอบอ่านดังนั้นเนี่ยผมจึงได้จัดทำนะครับเวอร์ชันเขาเรียกว่า Audio Book หรือว่าเป็นหนังสือเสียงนะครับผมก็จะอ่านให้คุณฟังแต่จะใช้คำว่าอ่านให้ฟังก็ไม่ถูกใช้คำว่าแสดงให้ดูก็แล้วกันนะครับเพราะว่าในขณะที่ผมอ่านให้ฟังเนี่ยผมก็จะมีการใช้น้ำเสียงมีการเว้นจังหวะหนักเบานะครับทำให้คุณสามารถจดจำท่วงทำนองแบบนี้นะครับไปตอบข้อโต้แย้งลูกค้าได้หรือว่าไปเสนอไอเดียการขายกับลูกค้าได้ก็ถือว่าเป็น Mobile University นะครับคุณสามารถขับรถไปด้วยหรือว่านั่งในรถไฟฟ้านะครับเอาหูฟังเสียบสามารถฟังผ่านคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับฟังทุกๆวันครับให้ซึมไปในจิตใต้สำนึกของคุณครับหากคุณฟังต่อเนื่องทุกวันครับในเวลาไม่เกิน3เดือนคุณจะเป็นคนหนึ่งครับที่มีบทพูดขายที่เฉียบคมตอบข้อโต้แย้งได้อย่างหลักแหลมและแทงใจดำลูกค้าจนไปถึงปิดการขายได้อย่างทรงพลังครับนอกจากนี้นะครับหนังสือทั้ง4เล่มและ Audio Book ยังมี e-book e-book ก็คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์แต่ว่าผมจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับอ่านผ่านหน้าคอมพิวเตอร์ดีกว่าหรือว่าหน้าแท็บเล็ตจอมันใหญ่หน่อยนะครับอ่านผ่านมือถือนี่ไม่แนะนำตัวมันเล็กมากผมหวังว่าหนังสือทั้ง4เล่มนี้นะครับก็จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายความฝันเป็นนักขายระดับท็อปของบริษัทเป็นสุดยอดนักขายระดับประเทศและระดับโลกในที่สุดครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับจะสั่งซื้อ Pocket Book Audio Book หรือว่า e-book ก็ดีนะครับให้ติดต่อได้ที่ Inbox เพจพี่ชื่อเจฟหรือว่า Line Official @iamjeff ครับผมหวังว่าเครื่องมือทั้ง4ชิ้นนี้นะครับก็จะช่วยให้คุณ ขายดีขึ้นขายเก่งขึ้นและขายอย่างมืออาชีพครับ